โอ้โห ไอ้แสงนี่มันบังมองไม่เห็นเลย เฮ้ย ไอ้ตัวนี้มันมีของดีนะไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยมีของ
Watch out!
หมด เออ มา อุ๊ยอุ๊ย
Marked a location.
หลังเข้าหลังเข้าเพื่อน
โอ้โห เอา หลังมาตอนไหนวะ ผมเจอแล้ว
เพื่อนมันมาเยอะ เพื่อนมันมาเยอะเพื่อนมันมาเยอะ ยาไม่มีอะตอนเนี้ย ตึกนี้ตึก นี้
Watch out!
มันจะไม่ขยับจริงๆไอ้ชายขยับไม่รู้หน่อยก็ได้ปะ อย่างไรก็ห้องนี้
Marked a location.
อ้าว
ห้องนี้ห้องนี้มีตัว
ตรงห้องนี้เหรอเพื่อน
Marked a location.
โอเค เรื่องไอ้เป็ดนี่
สวย ไปข้ามไปตึกนู้น แล้ว
Watch out!
ได้เลย ตึกที่ผมอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เคเพื่อน สองตัวประมาณนั้น
อยู่ตรงบันไดครับอยู่ตรงบันได
โอเคครับผม
ชุบได้ไหมนะ
ได้ครับได้ครับเป็นไง
หมด
สวย บนเขาบนเขาบนเขาก็มี
หายละ
น่าจะเป็นตี้โรงเรียนออกไปว่าบนเขาอ่ะ
ไม่นะ
เฮ้ยมีตัว
โรงเรียนยังมีอีกมากเลย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เอาน็อกหมด
น็อกหมดของเราน็อกหมด
เพื่อนมันเน็ตมาขยับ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 
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วผมฝากชุบต่อหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้
ครับผม ครับ มันเอาเราตายแน่
เบอร์หนึ่งคันมางี้
ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งโดดเข้านะ โอเค ถ้าโดดได้ก็เฟี้ยว
ไม่ทันละ อยู่ข้างบน
น็อกหนึ่ง
สวยมาก
ไปครับผมเดินให้
เนาะ ตัวท้ายหน้าผม น็อก
น็อกหมดครับ
สวย
สวยครับ
สวยครับผม
ยาก็ไม่
เอาเลยเอาเลยเอาอย่าเลย
<laughs> ยาก็ไม่มี
น้ำมันหมดก่อนถึงแน่เลย
ลองฟาร์มก่อนไหม
อะไรนะครับ
ยังพอมีเวลาอยู่ ฟาร์มก่อนไหมยังพอมีเวลาอยู่นะเกิดเจอน้ำมัน
โอเคได้ได้ได้ เฮ้ยบักกี้มา ชิปละ
จอดจอดนะ
โอ้โห
อย่าเพิ่งรีบไปเพิ่ง
น็อกน็อกน็อกหนึ่ง หมดไหมครับ
ขอเรื่อง เก็บเพื่อนตามผมมาเลย
ในบ้านในบ้าน
มาไหนครับ
หลังบ้านอ่ะเบอร์สาม มีเจอปะ
อ๋อ มันไม่ชุบเพื่อนด้วยนะนั่นน่ะ
ไม่ชบไม่ชบ
มันชุบก็เสร็จแล้ว
อุ้ย
มันเห็นเราเหรอ หลังเข้า
มีบักกี้มา
โอเคเพื่อนเอาเลยบักกี้อ่ะ
วนวนวนจอดแล้วจอดแล้ว
ใส่เลย
Marked a location.
สวย
ผมไปเก็บของก่อนนะเพื่อนรอแป๊บนึงนะ ผมแม่งทำอะไรแปลกๆให้ดูอีกแล้วชัวร์ เดี๋ยวไปจบที่แปลกๆชัวร์ เอาไงดีวะเพื่อนวงนี้ผมงงว่ะ นี่เหมือนจะเป็นหลุมป่ะ โห หยาบแล้วทีเดียว มาขึ้นรถ
ไป
นี่น่าจะเหลือประมาณอุ๊ย มันเขายิงป่ะ เดี๋ยวผมจะขับอ้อมๆไปนะ
มีตัวนอนอยู่เฉยๆเลย
ไหนเพื่อน ขอมาร์กหน่อยได้ไหม
Watch out!
สวยครับ
น็อกน็อก
น็อกน็อกน็อก
สวยครับสวย
ซ้ำ ขับรถช้าๆเฮ้ยเพื่อนหลังเข้า
หึ
M24 ผ่านหัวผมไปเลยเมื่อกี้
ตรงนั้นยังอยู่นะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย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 
ตัวอยู่หน้าผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง
ในบ้านในแลบอะในแลบอะ
พี่มาหาผมหน่อยได้ไหมอะตอนเนี้ย ต้องขึ้นรถแล้วก็ ต้องรีบออกแล้ว
ไป
เดี๋ยวพี่เตรียมยาน้ำให้พร้อมนะ มกรถเลย ไป
ในสโมกมีหนึ่งตัวนะเนี่ย
โอเค
ที่เรายิงอะ
Watch out!
เอา
นอนอยู่นอนอยู่ขวามือ
ไหน
Watch out!
เจ็บอยู่นะ
โอ้โห
เฮ้ยระวัง
ไม่ได้ว่ะเพื่อนโทษที
ระวัง ระวังตัวหลังนะเนี่ยมีตัวหลังเนี่ย ตรงเนี้ยนอนอยู่เนี่ย
ครับผม
ตัวเดียวเลย
ไม่เห็นตัวเลยหลังก็เข้า เจอละ
ตัวเดียว สวย
ข้ามมาหาผมได้ไหม
ไม่ได้นะครับเลือดเหลือน้อยแล้ว ตรงนี้ได้อยู่นะ
ทัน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 
หลังของฟังเนี่ย
เค สวย
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวท้ายมา เราจะต้องกินไก่ไปด้วยกันพี่ ผมยังไม่ปล่อยให้พี่ตาย
โอเคครับ
เคผมได้ยินเสียงละ มาทางผม เนี่ยมันอยู่ประมาณทางเนี้ย มันเดี๋ยวมาเรื่อยๆเลย
เราเห็นแล้ว
ใจเย็นนะเพื่อนอย่าน็อก
อุ้ย ตัวเดียวตัวเดียว
Watch out!
มันนอกวงไหมอ่ะ มันน่าจะนอกวงนะ
มันอยู่ตรงไหนของมันวะ
ดูข้างหน้าเลยครับ ต้นไหนแถวนั้นเนี่ยต้นไม้อ่ะ นั่นแหละแถวนั้นเลยครับ
เอ๊ะมันน่าจะหมดแล้วตอนนี้
สวย
เฟี้ยวกินไก่ ว้าว โอ้ย แจ๋ว กินไก่14 คิวหลอมๆ ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ